สวัสดีครับสรรหามาให้ดู nai phon ครับ คุณครู หรือข้าราชการ ในประเทศลาว ทำไมต้องลาออก มาฟังจากน้องบีสาวลาวนะครับ ว่าเธอจะพูดว่าอย่างไร เดี๋ยวตามไปฟังด้วยกันครับ
มีน้องผู้หนึ่งเนาะที่มื้อนี้แหละ ลาว ส่งข้อความมาลมนำเนาะ ลาวก็เป็นครูเด้ น้องลาวเป็นครูเนาะ ลาวว่าบ่ไหวแล้วเอื้อยเอ้ย น้องจิบ่ไหวแล้วว่ะ เพราะว่าน้องสอนทุกมื้อนี่กะ อีโตนนักเรียน เพราะว่าลาวสอนอยู่บ้านนอกเลย ลาวสอนบ้านนอกเนาะ อีโตนนักเรียนเงินก็บ่พอใช้แล้ว ลาวว่า เงินค่าครองชีพมันสูง เริ่มจะบ่ไหวแล้วว่ะ แต่น้องก็อีโตนนักเรียนคนแถวบ้านนอกหลาย น้องก็ บอกนักเรียนว่า เรียนจบ ป.4 ป.5 แล้วฟ้าวไปหาเวียกเฮ็ด ไปซอกเวียกเฮ็ดพุ้นน่ะ ให้ไปซอกเวียกเฮ็ดอยู่ไทย เพราะว่า ดีกว่าเรียน เพราะว่าลาว โอ้ย ลาวสอนนักเรียนแนวนี้ได๋ ลาวลมกันมื้อนี้แหละเนาะ อันนี้คือความจริงเด้อ ข้อยบ่ได้มัก บ่ได้ขี้ตั๋ว อันนี้คือความจริง แล้วว่า มีนักเรียนหั้นกะสอนให้เขาจบ ป.4 ป.5 ข้อยกะกำลังจิว่า เซาสอนแล้ว ลาวว่า เพราะว่ามันบ่ไหวหลาย เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้ เงินเดือนก็น้อยเดียว ค่าครองชีพสูงหลายเกินไปเนาะ สูงหลายเกินไป มันเงินเดือนก็มีแต่ล้าน 8 ล้าน 5 ลาวว่า แล้วลาวก็เลยว่าลาวสิตัดสินใจยุติการเป็นครู สิไปซอกเฮ็ดเวียกอื่น ลาวสอนอยู่บ้านนอกเด้ เนาะ เพราะว่าโรงเรียนบ้านนอกก็มีแต่ ป.3 ป.4 ป.5 เด้ บางบ้านนอกบ่ได้มีดอกโรงเรียนอนุบกอนุบาล บ่ได้มีนะ มี ป.4 ป.5 ให้ก็ถือว่าดีแล้วเนาะ ตอนนั้นแหละ ลาวก็เลยว่า อีตน ลาวก็มาระบายให้ฟัง แล้วข้อยก็เลย ก็ให้กำลังใจลาวว่า ก็ถ้าบ่ไหวแล้วก็ พอ เพราะว่าเฮาก็ต้อง หนึ่งมาถึงแม้ว่าเฮามีศักดิ์ศรี อยากมีศักดิ์ศรีสอนนักเรียน ได้มีศักดิ์ศรีคำว่าเป็นครู แต่อย่าลืมว่าคำว่าเป็นครูจะบ่แม่นคนเดียว จะมีลูกที่ต้องเลี้ยง มีปากท้อง ต้องมีข้าวมีน้ำกิน เจ้าจิกัดก้อนเกลือกินไปฮอดมื้อใด ข้อยก็เลยว่าซี้นะ เจ้าก็เลือก เจ้าต้องเลือกว่า เจ้าจะอยู่หรือไป บ่มีไผตัดสินใจแทนเจ้าได้ว่า ถ้าอาชีพครูมันบ่พอกิน เจ้าก็ต้องเลือกอาชีพใหม่ เพราะเพื่อปากท้อง แบบว่าถ้ามื้อหนึ่งเจ้าเกิดเจ็บป่วยมาเด้ เงินเดือนของเจ้าหั้น อันได้มาบ่พอ 2 อาทิตย์ก็เบิดแล้ว ว่าข้อยก็เลยว่าซี้แหละเนาะ บิ๊กซีเปิดลาวเจริญแล้ว <laughs> ข้อยเห็นข่าวเรื่องนี้นะ ข้อยอยากหัว สำได้เว้าอีหลีนะ <laughs> ข้อยอยากหัวเด้ บ่แม่นว่ามันหยังดอก เขาตื้นบ่เคยเห็นดอก เขาตื้น เขาบ่เคยเห็น ส่ำนั้นเขาก็ได้มาเห็นความเจริญ ก็บ่ว่าเขาดอก คนที่อันเจริญ เจริญแล้วก็รวยคือไทย มันบ่แม่นคนลาว คนลาวไปซื้อ คนไทย อู้ นำสินค้าเข้ามาเติมตลอด เติมตลอด สุดท้ายแล้วเงินก็เข้าไทย เข้าไทย เข้าไทย ข้อยน่ะบ่อยากสิเว้าดอก <laughs> เว้าหลายบ่ได้นะ